4 4 0เป้าที่3 0 0
ผู้ใหญ่อ่อนร่วมแข่งขันกับพวกเราครั้งแรกที่สนาม
ที่สอง
2นะครับ ที่ควงสลานะครับ ท่านร่วมเป็นเกียรติแข่งกับพวกเราและครั้งนี้ท่านมาแข่งกับพวกเราอีกนะครับ ผู้ใหญ่แรงดีมากเลยนะครับ ได้เต็ม
เป้าที่หนึ่ง
2 ทีครับ ได้
0
อีกทีหนึ่ง
4 0
เต็ม
เป้าที่สอง
10 ดำ
0 0 0เป้าที่สาม0
10 แต้ม
0 0จบแล้ว
ขาวได้ 5 แต้มลบ5
ว่างเป้าสอง
4ลูกครับ1ได้
ว่า
ลบ ได้หรือเปล่าดูสิได้4ได้1ได้แต้ม10เต็ม
เป้าที่หนึ่ง0
แต้ม
0 0เป้าที่สอง4 3 0
ได้ เต็ม เต็ม 10นะครับถือว่าน้ำแตกและแยกทางได้นะครับ
เป้าที่สาม 0 จบการแข่งขันของชุดที่หนึ่ง
เต็ม เยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้เราด้วยครับโอ้โหสุดยอด ได้ 50อัพมาแล้วถ้าเกิน200แต้มเอาแชมป์ไปเลย แต่ต้องรออาจารย์เอกก่อนนะครับ อันซี
ชุดที่สองเดี๋ยวไปถึงหนึ่ง
สวยงาม หายด่านครับเป็นด่านนะครับเคลียร์ทิ้งครับได้ เรามาดูผู้ใหญ่จัดการไม้สองท่อน ไม้หน้าสามนะครับ ผู้ใหญ่โซ่โซ่ผู้ใหญ่โซ่ตายผู้ใหญ่สู้ตายสู้ตายสู้สู้ อีกด้านครับสวยงาม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขาดนะครับ ขาดไปหนึ่ง ทีเดียว ขาดไปสอง
อ้าวตัด
นักกีฬาวอร์ม นะครับ
ได้ข้อเหลือข้อผู้ใหญ่ได้
จับฉลากยังครับ
ไทยสี่นะครับหลอดห้าแต้ม
นักกีฬาจับฉลากเรื่องเป้านะครับ 3 2เหมือนเดิม ประจำที่นะครับ warm up ครับ
ผู้ใหญ่สู้สู้ผู้ใหญ่สู้สู้ผู้ใหญ่สู้ตายสู้ลายไว้ลายสู้สู้
5 นาที
คนโคนคนโคนไว้
เราจะวางยา
คนโคนไว้คนโคนชิดๆเลย
ขณะนี้เวลาบ่าย 2:16 นาทีนะครับ ยังอยู่ อีก10 แต้มยังอยู่10 แต้มบวก ได้10 แต้มบวก เชือกยังอยู่
ตอนนี้แดดมาแล้วนะ ให้เวลาวอร์มเหลือ2
เชือกขาดกระเด็นโอเค ขอโทษทีครับเชือกได้บวก5
จบทิ้งนะครับ ขึ้นเข้าขึ้นไปนะครับ
ผู้ใหญ่สู้สู้ผู้ใหญ่สู้ตายไว้ลายสู้สู้ กดเวลา